สวัสดีครับผมสมศักดิ์นะครับจากนายหน้าอสังหา ฐิติ ในช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้นะครับหลายๆท่านนะครับกำลังมองหาที่อยู่อาศัยแห่งใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียมนะครับตลอดจนนักลงทุนนะครับที่กำลังมองหาทำเลดีๆสวยๆในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ วันนี้ผมสมศักดิ์นะครับขออนุญาตมาแนะนำนะครับทำเลดีๆสักทำเลหนึ่งนะครับก็คือทำเลนะครับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสีเขียวนะครับจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปถึงสถานีคูคตเนี่ยนะครับ สถานีไอ้ทำเลตรงนี้เนี่ยครับจากสถานีรถไฟฟ้า วัดพระศรีไปคูคตมันมีจุดเด่นมันมีจุดดียังไงนะครับต้องบอกครับทำเลตรงนี้นะครับมันเป็นแหล่งรวมนะครับของสถานศึกษาหลายๆที่นะครับตลอดจนย่านธุรกิจการค้าตลอดจนนะครับสถานที่ราชการนะครับโดยเฉพาะสถานที่ราชการที่เกี่ยวกับ กองทัพอากาศเนี่ยนะครับและก็ส่วนที่สำคัญอื่นๆอีกนะครับ ก็เลยว่าวันนี้ชวนท่านมาพิจารณาทำเลตรงนี้ดูนะครับเผื่อว่าเป็นทางเลือกสำหรับการมองหาที่อยู่อาศัยหรือการลงทุนของท่านนะครับในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ งั้นวันนี้ติดตามผมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สถานีคูคตนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้ท่านนะครับดูวิวข้างทางนะครับอันนี้เป็นวิวนะครับที่เริ่มจากสถานีคปอนะครับไปสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับนะครับเป็น วิวจากซ้ายมือนะครับรถวิ่งจากอของซ้ายมือของรถเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่านะครับมีบ้านเรือนประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์มีตึกราบ้านช่องนะครับ อยู่กันกระจัดกระจายเลยนะครับถือว่าทำเลนี้เนี่ยยังไม่หนาแน่นนะครับ แล้วซีกฟากนี้นะครับสิ่งที่เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือ ไอ้บ้านจัดสรรนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับ ยังไม่เห็นนะครับแต่สิ่งที่เห็นก็คือ พื้นที่ว่างเปล่านะครับที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับมีต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นกันรกรุงรังเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาพื้นที่สัก มากไม่มากไม่น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในการพัฒนาต่อไปในอนาคตเนี่ย ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้านะครับมาถึงคูคตแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวความเจริญมันก็มานะครับแล้วปีหน้าเนี่ยนะครับส่วนต่อขยายอื่นๆเนี่ยมันก็ จะเสร็จสมบูรณ์ไปเรื่อยๆนะครับแถวนี้ผมคาดว่ามีอนาคตแน่นอนนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับเออพื้นที่ไม่รู้ที่ใครก็ไม่รู้ครับพื้นที่กว้างใหญ่เลยเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยนะครับเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูนะครับเอ่อตรงนี้ตรงนี้เห็นเริ่มเห็นตึกสูงสูงใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ไกลๆแล้ว อ่าเราใกล้จะถึงสถานีคูคตแล้วนะครับอ่ารถไฟกำลังจะเข้าแล้วครับ เรามาดูวิวขากลับกันบ้างนะครับ ขากลับจากคูคตไป ที่สถานีคปอนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ พอดีผมถ่ายจากไอ้ไอ้ข้างๆกระจกแล้วกระจกมันติดฟิล์มเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยฟากนี้ก็เห็นคล้ายๆกันนะครับ ก็มีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยนะครับ อยู่กัน ก็ไม่เยอะนะครับ กระจัดกระจายกันเนี่ยนะครับ แต่ฟากนี้ถ้าเขาเห็นเนี่ยสังเกตดูนะครับลิบๆเนี่ยนะครับ จะมีพวกหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเดียวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยอยู่กันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ในฟากนี้เนี่ยนะครับ ต้องมองไกลนิดนึงนะครับ ข้างๆไม่มีนะครับ อ่ะต่อไปเนี่ยผมอยากจะดูให้ดูบริเวณนะครับ เนื้อที่ข้างๆนะครับ ข้างเลยนะครับ รถไฟฟ้าสถานีคูคตเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ยังไม่ได้ทำประโยชน์เลยนะครับ ต้นไม้ต้นหญ้ากันเขียวขจีเลย นะครับ ยังไม่ได้ทำประโยชน์ก็แปลกใจนะครับ เหมือนกันนะครับว่าเอ้ย ตามหลักมันน่าจะมีคอนโดมาขึ้นนะ แต่ยังไม่ขึ้นนะครับนี่อ่ะมาดูอีกฟากหนึ่งนะครับ ของสถานีรถไฟนะครับ อ่ะเห็นไหมครับยังเป็นสภาพเป็นหนองเป็นอะไรอยู่เนี่ยนะครับ เอ่อทำไมไม่มา อะไรกันเนี่ย อ่ารูปต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นหลังคานะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ หลายหลังเลยนะครับ ผมว่าหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ กับเอ่อเข้าไปไม่ไม่ได้ติดกับไอแนวรถไฟฟ้านะครับ แต่อยู่ถัดไปจากแนวรถไฟฟ้าอีกนะครับ แล้วก็นี่ภาพนี้ก็เป็นภาพนะครับ จะเห็นว่าก็มีหลังคานะครับ บ้านเดี่ยวอยู่เยอะนิดนึง น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีจำนวนบ้านเดี่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่บอกนะครับหมู่บ้านนี้มันไม่ได้อยู่ เขาไม่ได้อยู่ติดกับแนวรถไฟฟ้านี่นะครับ แต่ว่าอยู่ถัดเข้าไปอีกนะครับ อ่ะและรูปที่ท่านเห็นต่อไปนะครับ เป็นอาคารจอดรถของสถานีคูคตนะครับ จอดรถได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบสาม คัน สถานีต่อไปนะครับก็คือสถานีแยกคปอเนี่ยนะครับ สถานีนี้นะครับมีอาคารจอดรถนะครับสามชั้นนะครับ จอดรถได้ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบสอง คันนะครับ ถัดจากสถานีแยกคปอไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นสถานี กองพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ ถัดจากพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศไปเนี่ยก็เป็นสถานีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับตั้งแต่แยกคปอนะครับตั้งแต่สถานีคปอ สถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ สถานี โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับสองข้างทางเนี่ยนะครับเป็นหน่วยราชการนะครับที่เกี่ยวกับกองทัพอากาศทั้งหมดเลยนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยของ พลเรือนเนี่ยไม่มีนะครับเป็นเป็นหน่วยราชการทั้งหมดเลยนะครับ แต่อย่างนี้นะครับ เท่าที่ไปสำรวจดูนะครับสถานที่ใกล้เคียงนะครับตั้งแต่สถานีคูคตมาจนสถานี โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับ มีนะครับใกล้เคียงสถานีจะว่าเข้าไปทางสายไหมหรืออะไรพวกนี้นะครับก็มีนะครับมีพวก หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับโครงการใหม่ๆนี่เกิดขึ้นนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเนี่ยเข้าไปสำรวจในอินเทอร์เน็ตนะครับ เอ่อเข้าไปดูหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้เนี่ยเก็บข้อมูลมานะครับมีโครงการใหม่ๆใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่คูคตไปถึงสถานีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยอยู่ประมาณนะผมนับดูนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าโครงการเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับบ้านเดี่ยวนะครับเริ่มต้นกันที่สามล้านห้านะครับถ้าเป็นพวกทาวน์เฮาส์นะครับก็เริ่มกันที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่ถ้าเป็นประเภทคอนโดมิเนียมเนี่ยก็เริ่มกันที่ เก้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปดูนะครับอาจจะต้องเข้าไปทางสายไหมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกนะครับริมทางเนี่ยไม่มีโครงการ ที่อยู่อาศัยนะครับเป็นสถานที่ราชการโดยเฉพาะ สถานีต่อไปก็คือสถานี รถไฟฟ้าสะพานใหม่นะครับสถานีนี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับต้องบอกงี้นะครับคนลงสถานีนี้มานะครับก็จะเจอนะครับตลาดยิ่งเจริญนะครับเป็นตลาด ใหญ่โตนะครับของเขตแถวสะพานใหม่เลยนะครับแถวนี้นี่ ตลาดนี้นี่ คึกคักใหญ่โตมากเลยนะครับมีอาหารเท่าไหร่อาหารสดอาหารแห้งโอ้โหมีให้เลือกเยอะแยะนะครับเรียกว่าถ้าอยู่บริเวณนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีของกินนะครับมีโอ้โหตลาดยิ่งเจริญนี่พูดใครๆก็รู้จักนะครับมันไม่ต้องกลัวอยู่แถวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวอดนะครับมีของให้กินตลอดเวลานะครับแล้วก็ชุมชนนะครับในแถวยิ่งในในฝั่งยิ่งเจริญเอยและฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นชุมชนใหญ่นะครับมีคนอยู่กันหนาแน่นนะครับเช้าเช้าเย็นๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับโอ้โห รถติดรถติดสาหัสนะครับลงคนออกมาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับขึ้นรถโดยสารไปทำงานไปเรียนหนังสือเย็นๆก็กลับบ้านกันเนี่ยคึกคักมากครับบริเวณนี้นะครับงั้นเดินผ่านไปเลยครับอ่ะเราก็ค่อยๆค่อยๆต่อไปนะครับไปสถานีรถไฟฟ้าหน้าเนี่ยนะครับก็คือสถานีรถไฟฟ้าสายหยุดนะครับแต่ก่อนจะไปถึงรถไฟฟ้าสายหยุดเนี่ยนะครับสถานีสายหยุดเนี่ยนะครับเดินมาเนี่ยนะครับอ่ะผมเดินนะต้องใช้คำนี้เลยจากสะพานใหม่เนี่ยผมเดินไปนะครับก่อนที่ไปถึงรถไฟฟ้าสายหยุดเนี่ยนะครับ ก็เจอนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับถ้าเราเรามาจากสะพานใหม่แล้วจะไปสายหยุดเนี่ยนะครับซ้ายมือนะครับจะเป็นห้างบิ๊กซีนะครับก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่ในในแถบสะพานใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีคนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะนะครับถัดจากบิ๊กซีไปก็ลงเป็นโรงพยาบาลนะครับเซ็นทรัลเจเนอรัลนะครับจากตรงนี้นะครับข้างๆบิ๊กซีอยู่ระหว่างบิ๊กซีกับไอ โรงพยาบาลเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นโครงการคอนโดมิเนียมนะครับขนาดใหญ่นะครับอยู่ข้างๆกับเอ่อกับใกล้ๆนะครับกับไอ้บิ๊กซีนะครับ เห็นเห็นจ่าๆที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับก็คือนี่อยู่ริมถนนนะครับแล้วมองเข้าไปทางซ้ายมือเนี่ยนะครับก็จะเห็นเนี่ยมีโครงการอีกโครงการเนี่ยอยู่ อยู่ข้างในอีกนะครับอ่ะจากตรงนี้เนี่ยเริ่มมีคอนโดแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูคอนโดในสถานีต่อไป มาถึงสถานีรถไฟฟ้าสายหยุดแล้วนะครับ มาถึงรถสถานีนี้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับข้างทางสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับโครงการคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่นะครับขึ้นอยู่ข้างๆกันเลยนะครับสองโครงการเลยนะครับโอ้โหดูแล้วสวยงามมีระดับเหมือนกันนะครับ ถัดจากตรงนี้ไปนิดหน่อยนะครับเดินลงจากออกจากสถานีสายหยุดเดินไปทางสกายวอล์กนะครับนิดเดียวนะครับขวามือก็มีอีกโครงการหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะดูย่อมๆนิดนึงนะครับดูย่อมๆนิดนึงแต่ก็ก็ดูดีมีมีระดับเหมือนกันนะครับ อ่ะเสร็จจากสายหยุดไปแล้วนะครับสถานีสายหยุดแล้วครับก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับไปสถานีหน้านะครับสถานีพหลโยธินห้าสิบเก้าเนี่ยนะครับโอ้ต้องบอกนะครับต้องบอกนะครับมาถึงสถานีนี้นะครับโอ้โหมีโครงการคอนโดเนี่ยอยู่หลายหลายโครงการเลยนะอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับอยู่ข้างๆสถานีสถานเอ่อสถานี เอ่อรถไฟฟ้าห้าสิบเก้าเลยเนี่ยอยู่หลายคอนโดนะครับดูจากรูปเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับ ย่อมๆเลยนะครับนะครับ ต้องบอกนะครับคอนโดตรงนี้เนี่ยทำเลดีนะครับนอกจากอยู่ ติดกับใกล้ๆหรือติดติดกับไอสถานีรถไฟฟ้า สถานีห้าสิบเก้าแล้วนะครับเดินต่อไปนิดเดียวนะครับก็ไปเจอโลตัสนะครับโลตัสหลักสี่นะครับ โลตัสหลักสี่นะครับเป็นถือว่าเป็นโลตัสที่ที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จหน่อยเพราะว่า แม้แต่วันธรรมดานะครับคนมาเดินจับจ่ายใช้สอยก็ค่อนข้างเยอะนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะครับคนเยอะมากๆนะครับงั้นถ้าอยู่คอนโดแถวนี้นะครับออนอกจากทำเลดีแล้วเนี่ยนะครับลงสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับเข้าบ้านนะครับออกจากบ้านมาซื้อข้าวซื้อของมาโลตัสเนี่ยก็ใกล้นิดเดียวนะครับ อ่ะ ถัดจากสถานี รถไฟฟ้าห้าสิบเก้าแล้วนะครับพหลโยธินห้าสิบเก้าแล้วนะครับเราต่อไปที่ สถานีรถไฟฟ้านะครับวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ มองจากนะครับมองจากใช้คำว่ามองจากนะครับสถานีนี้นะครับก็เห็นโครงการ คอนโดขนาดใหญ่ตามรูปที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับนะครับก็อยู่ใกล้ๆนะครับเดินจากสถานีไปเนี่ยคิดว่าไม่ไกลนะครับห้านาทีสิบนาทีถ้าเดินเร็วอย่างผมนี่ก็ห้านาทีถึงนะครับสิบนาทีถ้าค่อยๆเดินเนี่ยก็สักสิบ สิบห้านาทีก็ถึงนะครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับผมไม่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับทรัพย์นั้นทรัพย์นี้เป็นพิเศษนะครับผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพรวมนะครับ overall นะครับของทำเลนะครับในส่วนของรถไฟฟ้านะครับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสีเขียวนะครับจากวัดพระศรี นะครับไปที่สถานีคูคตเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับเผื่อว่ามันจะเป็นทำเลทางเลือกสำหรับท่านนะครับในการซื้อที่อยู่อาศัยหรือในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ต่อไปในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้นะครับถ้าท่านมีความคิดเห็นหรือต้องการแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือนะครับแล้วถ้าถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะครับเป็นทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมเนี่ยนะครับในบริเวณถนนนวลจันทร์หรือในบริเวณรามอินทราเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับผมมีทาวน์โฮมนะครับสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำยี่สิบสี่ตารางวานะครับอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยมานำเสนอนะครับ ราคาพิเศษจริงๆนะครับ บ้านอื่นๆในหมู่บ้านนี้เขาขายกันเกือบห้าล้านนะครับแต่หลังนี้ราคาพิเศษขายแค่สี่ล้านสี่เท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็แอด ไอ ดี ไลน์ผมนะครับติดต่อมานะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมาคุยกันอะไรก็แล้วแต่นะครับติดต่อมาได้นะครับ